เป็นเทน่าวิบากแปลงของเสี่ยดนัยแห่งบอสใหญ่นะครับผู้บริหารใหญ่แห่งร้านพบรักมิวสิกเรสเตอรองนะครับอำเภอภูเขียวจังหวัด ชัยภูมิ <laughs> เกือบลืมนะครับ <laughs> โอ้คิดถึงชัยภูมิแล้วขอสักเพลงได้ไหมเนี่ยเสี่ยดนัยนะครับซึ่งแล้วน้ำใจสาวชัยภูมิแม่ดอกบัวตูมคนงามเสียใจบ่ได้ <laughs> โอเคเนาะนะครับก็ถือว่านะครับเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างนะครับที่จะทุลักทุเลพอสมควรนะครับในการปั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับเนาะผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรแล้วก็เสร็จจนได้นะครับ ระบบนะครับช่วงล่างนะครับถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับล้อหน้านะครับปกติเราจะเคยเห็นนะครับล้อหน้าเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วนะจะใส่เป็นขอบสิบแปดนะครับแต่สำหรับคันนี้เนี่ยนะครับ ใส่ไปถึงขอบยี่สิบเอ็ดเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เสี่ยดนัยเองนะครับสั่งการมาเลยนะครับ น้าแดงนะครับจัดการให้ผมหน่อยผมอยากได้ขอบยี่สิบเอ็ดว่าอย่างนั้นเนาะเดี๋ยวมันมีเหตุผลอยู่นะทำไมทำไมถึงเอายี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็ข้างหลังแหละนะนะครับข้างหลังใช้เป็นขอบสิบแปดเลยนะนะครับเป็นวงล้อสีทองนะครับมิเนียมสีทองทั้งหน้าแล้วก็หลังนะครับเออ <laughs> เงึด <laughs> เอานะครับไหนๆก็ว่ามาแล้วนะครับก็ ช่วงล่างนะครับถือว่าหนึบทีเดียวนะครับฉะนั้นโครงสร้างต่างๆนะครับก็ถูกทำขึ้นมารองรับนะครับอาร์มนะครับอาร์มด้านหลังนะครับเนาะพร้อมกับโช้คเดี่ยวนะครับถูกปรับเซตกันใหม่เลยนะครับเนาะปรับเซตกันใหม่ให้แข็งแรงขึ้นนะครับมากถึงมากที่สุดนะครับมากถึงมากที่สุดนะครับเพราะว่าวงล้อหลังนะครับในระดับ ขอบหนึ่งหกศูนย์ สิบแปดเนี่ยนะครับรองรับด้วยยางเก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบแปดเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะครับเนาะมันอยู่ในคลาสของรถในระดับพิกัดร้อย ร้อยห้าสิบ <laughs> อยู่ในพิกัดหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีเลยนะนะครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับเออ วงล้อหน้าเช่นกันนะครับเนาะซึ่งปกติเราจะไม่เห็นในวิบากแปลงแบบนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า เสี่ยดนัยเนี่ยนะครับบอสผู้บริหารร้านพบรักเนี่ยนะครับท่านเป็นคนตัวสูงใหญ่นะครับเออสูงใหญ่ยาวนะครับเข่าดีด้วยนะครับเออแล้วก็หล่อด้วยนะครับเออน้าแดงได้พูดคุยกันบ่อยเนาะนะครับก็รู้สึกว่าท่านเป็นคนใจดีนะครับผู้บริหารใจดีอีกท่านหนึ่งนะครับอ่ะนะครับในเรื่องช่วงล่างนะครับว่าไปแล้วนะนะครับโอเคแล้วนะนะครับก็มาต่อกันที่ ระบบขับเคลื่อนนะครับเนาะโซ่สเตอร์นะครับโซ่สเตอร์ท่านบอกว่าน้าแดงผมชอบสีทองนะครับจัดสีทองให้ผมหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับจัดให้ไปเลยนะครับพร้อมกับสเตอร์หลังนะครับเนาะฟันพิเศษนะครับเออ <laughs> ฟันพิเศษฟันใหญ่ว่างั้นเถอะนะครับเอาไว้วิ่งตะกุยตะกายนะครับตะเกียกตะกอนนะครับเออมันก็รับได้เนาะรับได้นะครับโอเคนะครับพอได้ช่วงล่างนะครับเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเรามาว่ากันหน่อยน้าแดงโช้คหน้าเนี่ยนะครับปรับเปลี่ยนไปอย่างไรนะครับโช้คหน้านะครับระยะยุบนะครับเพิ่มเป็นสองร้อยมิลนะครับสองร้อยมิลนะครับหรือยี่สิบเซนนะครับยุบลงไปโอ้เป็นคืบเลยนะครับยุบวืบเลยนะครับเนาะทำให้การขับขี่ก็จะมีความนิ่มนวลมากขึ้นนะครับข้างหลังนะครับข้างหลัง ระยะยุบนะครับที่น้องๆวัดได้นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบมิล หนึ่งร้อยแปดสิบมิลอาจจะไม่เยอะเนาะอาจจะไม่เยอะแต่ก็รองรับนะครับในการกระแทกกระทันนะครับหรือว่าปีนป่ายได้ดีนั่นเองนะครับโอเคนะครับได้ช่วงล่างได้ล้อนะครับได้ทุกอย่างเรียบร้อยระบบเครื่องด้วยนะครับระบบเครื่องนะครับจากเดิมเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับอ่าห้าเกียร์นะครับเปลี่ยนนะครับอัพให้หน่อย <laughs> หน้าแดงจัดการนะครับเนาะเริ่มต้นเลยนะครับก็จัดแจงในเรื่องของตัวลูกสูบนะครับลูกสูบจัดแจงใหม่นะครับได้ไป ได้ไปที่ลูกสูบห้าสิบห้ามิลนะครับ ต่อไปอีกได้ไหมนะนะครับได้นะครับเนาะทำไว้รองรับไว้ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับการจัดแจงในเรื่องของ port ท่อทางต่างๆนะครับเนาะถือว่าอัปเกรดขึ้นมานะครับเนาะอัปเกรดขึ้นมาเพื่อที่จะได้รองรับพละกำลังที่จะเพิ่มขึ้นนะครับในการใช้งานได้สนุกมือขึ้นนั่นเองนะครับอ่าลูกสูบนะครับก้านละเดิมไหมนะนะครับก้านนะครับหน้าแดงใช้ระยะชักเดิมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อการบำรุงรักษาในในภายภาคหน้านะครับก็จะเขาเรียกว่าบำรุงรักษาง่ายนะครับอ่าแรงอาจจะไม่สูงสุดถึงขนาดว่ากระโดดจากภูเขาลูกนี้ไปสู่ลูกนั้นได้นะครับเอาเป็นว่าขับสนุกก็พอ <laughs> ฝาสูบนะครับปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นโดยรวมแล้วนะครับคันนี้นะครับก็มีการอัพซีซีขึ้นมานั่นเองนะครับเออระบบจุดระเบิดนะครับใช้ตัวเดิม ซี ดี ไอ นะครับนะเป็นระบบ อ่า ซี ดี ไอ แบบนะครับ <laughs> แบบเดิมติดรถได้แหละนะครับอ่าระบบไฟนะครับระบบไฟ สิบสอง โวลต์เท่าเดิมนะครับให้ไฟส่องสว่างทั้งหน้าทั้งหลังนะครับไฟเลี้ยวไฟท้ายไฟแต่ครบเลยนะครับไฟเบรกนะครับเออใช้งานได้สนุกเลยนะครับ <laughs> ใช้งานได้สนุกเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็เหมือนเดิมอย่างที่เราตั้งอกตั้งใจในการปั้นรถเนาะนะครับเราต้องการให้ใช้งานทนๆแล้วก็ครอบคลุมนะครับฉะนั้นแบตเตอรี่เจ๊ใหญ่จัดให้ ห้า แอมป์นะครับเนาะเผื่อเวลาขับไปดูบั้งไฟนะครับ <laughs> มันเกี่ยวกับบั้งไฟเผื่อเขายืมแบตเตอรี่นะครับในการจุดไฟนะครับจุดบั้งไฟนะครับหรือไม่ก็เที่ยวป่านะครับสามารถใช้แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับทำการชาร์จแบตมือถือได้นะครับชาร์จแบตมือถือได้แล้วยังไม่พอนะครับต่อออกมาเคลียร์จากการจุดไฟนะครับทำเป็นเขาเรียกว่ากองฟืนให้ความอบอุ่นกลางคืนได้นะครับเนาะหรือนะครับกางเต็นท์ไว้นะครับขี้เกียจก่อไฟนะครับก็ใช้แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับต่อพ่วงออกไปส่องสว่างกลางคืนได้เลยนะครับซ้ำบายครับแกนะครับโอเค อันไหนอีกนะครับระบบไฟพร้อมนะครับระบบเครื่องพร้อมแล้วนะครับยัง ความสะดวกสบายนะครับในเรื่องของตะแกรงซ้อนท้ายนะครับ เสียดในนะครับเน้นนักเน้นหนาบอกว่าน้าแดงนะครับไอ้ตะแกรงซ้อนท้ายเนี่ยนะครับมันต้องใหญ่ต้องทนต้องหนานะ <laughs> เพราะเด็กเด็กที่ร้านผมเยอะเอาไว้ซ้อนกันว่าอย่างนั้นนะครับถ้าเด็กไม่ซ้อนล่ะทำยังไงนะ ถ้าเด็กไม่ซ้อนนะครับก็เอาไว้ใส่นะครับเนาะลังเบียร์ได้หลายลังเลยทีเดียวนะครับสบายครับนะครับโอเคนะครับยังไม่พอนะครับสิ่งที่ท่านสั่งเพิ่มเติมมานะครับในเรื่องของ เรือนไม้นะครับเออไปดูเรือนไม้กันหน่อยเป็นอย่างไรนะครับ เลื่อนไม้นะครับยกมาวุบๆเลยนะครับเปิดไฟวิตตรงนี้นะครับอ่าเปิดเลยนะเปิดเปิดเปิดนะครับอ่าไฟก็ยังกับดิสโกเทคเลยนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับสำหรับเรื่องไฟนะครับอันนี้เขาเป็นแบบ auto run นะนะครับแต่ว่าท่านก็สามารถจะปรับแต่งได้นะครับอีกลองไปเล่นดูนะครับเนาะลองไปเล่นดูนะแดงยังไม่ให้เด็กเขาแกะในส่วนนี้นะครับตั้งเวลาก็ได้นะครับนะตั้งเวลาก็ได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับในส่วนของเรือนไม้เปลี่ยนได้นะครับหลายสีทีเดียว <laughs> ไปเล่นดูนะครับไปเล่นดูนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีมาตรมาตรวัดต่างๆนะครับให้กับเราวัดวัดความเร็วก็มีนะครับเนาะซึ่งมาตรวัดความเร็วเนี่ยนะครับก็เป็นแบบรุ่นใหม่นะครับที่อาศัยเซ็นเซอร์นะครับจากดุมล้อหน้านั่นเองนะครับ ระบบเบรกนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับก็เป็นแบบดิสเบรกนะครับซึ่งก็ถือว่าเยี่ยมยอดทีเดียวนะครับเออ <laughs> ท่อไอเสียนะครับปรับปรุงนะครับให้รองรับประสิทธิภาพที่สูงขึ้นนั่นเองนะครับพูดมายาวเลยนะแดงขอฟังเสียงหน่อยนะครับขอคนหนึ่งสตาร์ทให้ป๋าหน่อยลูก ขอคนหนึ่งขอคนหนึ่ง น้องโบ๊ทนะครับส่วนสูงก็ก็พอๆเนาะน้องสูงที่ ร้อย อ่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟเบรกไฟเบรก เอ่อไฟเบรกไฟเบรกอ๋อได้แล้วไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้า โอเคไฟหน้าเดี๋ยวไปดูข้างหน้าหน่อยเนาะนะครับ โอ้ยชอบเรือนไม้จังเลยคันนี้ ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาไฟสูงไฟต่ำไฟแต่เป็นเป็น โอเคนะครับ ก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับคันนี้ เสียงเครื่องยนต์นะครับเนาะ โอเคนะครับก็กลัวคลิปจะยาวไปนะครับก็ขออนุญาตนะครับเนาะอำนวยพรนะครับให้กับเสี่ยดนัยนะครับพร้อมทีมงานนะครับที่รอนะครับที่จะใช้งานรถคันนี้อยู่นะครับมีความสุขความเจริญนะครับทำงานก็ขอให้มีแต่ความสนุกนะครับเงินไหลเข้ากระเป๋าเยอะๆทุกคนเด้อสวัสดีครับ